สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมเอ่อ อ่า อ่า Minecraft นะครับ ได้แล้วนี่ โอเคก็เอาภาษานี้ออกสิ อ่าภาษาอันนี้ออกเอามันออก คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับเซิร์ฟเนี่ย ซึ่งมี Survival Game นะมี Skyball มี Paintball แล้วก็เอออะไรไม่รู้แล้วก็เอามารู้นะ เออเป็นเออ Lucky Block แล้วก็ อันนี้มันอะไรเนี่ย วันนี้ก็ผมจะชวนในโต้งเล่นเซิร์ฟนี้นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ส่งไปให้มันนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเอ่อ Survival yeah เฮ้ย มัน Survival แบบนี้นี่หว่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นไง อันนี้อะไรเออ What พี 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 กันดีกว่า พี พี กันดีกว่า พี พี กูจะฆ่ามึง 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 โอ้กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง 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 เน็ตกูเร็วแรงแบบห้าศูนย์ ตายตายตาย โอรันรันโอพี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 อินเวดล็อกโอ้โหไม่สัตว์ ฆ่ามึงได้แล้ว กูจะฆ่ามึงได้ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง อ่าอ่าไอ้เหี้ย อ่ะ อย่าฆ่ากูเลย กูขอโทษ กูไม่เอาแล้ว เออเออไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ ให้พวกมันฆ่ากันก่อนนะ เอาเข้าไป ฆ่ามึงเอง นี่กดปุ่มกดออกเหรอ ไม่ใช่นะฮะ เอาแจมด้วย แจมด้วย ขอเผือกหน่อย ขอเผือกหน่อย ไอ้เหี้ย ยุ่งกับเขาเฉย อ่ะเขามีคู่นะ สตีฟ ผมจะฆ่าสตีฟนะ สตีฟ สตีฟตายตาย อ๋อ อ๋อย่อย่อย่อ มิตรภาพมีอยู่จริงนะ เกมนี้ต้องย่อนะ เพื่อมิตรภาพนะ โอเค ย่อย่อย่อนะ ย่อย่อ โอเค ย่อย่อย่อ นั่นนะ นั่นนะ โอเค เรามีมิตรภาพต่อกันนะ มึงคงจะไม่เอาดาบมาฟันกูหรอกเนาะ อะไร เออ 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 อะไร อะไร กูไม่ไว้ใจ กูไม่ไว้ใจ อ่ะ ไว้ใจแล้ว เออ อย่าเผือกดิ อย่าเผือกเพื่อน เพื่อนอย่าเผือก อย่าเผือก เอาไม่เผือกกัน เอาเผือกกัน โอ้ my god โอ้โอ้โอ้เหี้ย โอ้ โอ้ my god มึง สตีฟมึงจะอาบาตกรรมเหรอเนี่ย อย่า อย่าไปยุ่งไอ้สตีฟ สตีฟอย่าไปยุ่ง กูบอกเลยว่าอย่าไปยุ่ง อ่ะกูตีสตีฟป่ะเนี่ยโอ้โหก็อาจสู้กันไปนะผมก็จะเป็น มาดูนะครับมันตายแล้วครับหนึ่งนะครับตอนนี้สตีฟนะครับจะสามารถสู้ไอ้ทรายคนนี้ได้ไหมครับตอนนี้สตีฟวิ่งแล้วครับ สตีฟวิ่งแล้ว สตีฟวิ่งแล้ว สตีฟวิ่งโอ้ shit โอ้โอ้โอ้เชี่ยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับเปลี่ยนเป้าหมายมาไล่ฆ่ากรรมการแทนนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังวิ่งแบบ speedrun นะซึ่งผมสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ คุณจ้า โอเคนะนี่มิตรภาพของผมกับสตีฟนะครับตอนนี้สตีฟกำลังจะฆ่านะจะตายแล้วครับตอนนี้ต้องไปช่วยนะครับถ้ากูไม่ไปช่วยก็เออเดี๋ยวทำไมมีสตีฟสองคนวะ เอาไม่ใช่ เอออีกละ ไอ้เคียนี่ไงที่มันจะฆ่ากู จ้า ฆ่า ตาย ตาย ตายโดสโคยโดสโคย ฆ่ามึงโอ้ oh my gosh oh my gosh go apple go apple มันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้วผมเหลือสองหัวใจตอนนี้หัวใจผมสั่นติ๊กๆเลย ช่วยด้วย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  มันจะฆ่าผมอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยไอตัวเนี้ย โอเค โอเคนะครับ ซึ่งผมจะไม่ยุ่งกับสตีฟนะสตีฟสตีฟกูอยู่ไหนสตีฟสตีฟทำอะไรกันอ๋อยูทูบเบอร์นะครับผมชอบเพิ่มมากเลย แล้วก็ยูทูบเบอร์ช่องอะไรครับนี่ อันนี้ชื่อช่องเหรอ อันนี้ก็จะเป็นชื่อช่องนะไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อใช่ชื่อช่องก็บอกไม่รู้นะจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ในซับนี้บ้างนะฮะ อันนี้ก็โอ้มี มี วี ไอ พี ด้วยยูทูบเบอร์ วี ไอ พี เย้ยูทูบเบอร์ วี ไอ พี โอ้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นะครับมียูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ kill me please อ้าวเสียง เอ๊ะสู้กันฆ่ากันตายนะครับ ตายยูทูบเบอร์กับเอ่อ player นะครับ กูเป็น player นี่หว่าเออเออเอออะไรอะไรอะไร เกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูกันว่ายูทูบเบอร์กับ player คน คนนี้นะครับจะสามารถอ้าวเฮียมีคนมายุ่งไอ้เฮียไม่ใช่ player นะฮะ bot ไม่ใช่ไม่ใช่ bot นะก็เป็น player เหมือนกันละ ไอ้เฮียหน้าเหมือนชาโดเลยสัตว์ ก็ กูกูกูหลุดออกมาแล้วมึงยังไล่ฆ่ากูอยู่ใช่ไหมเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ somebody help me ผมต้องฆ่าชาโดครับ วันนั้นผมตกน้ำตายนะสตีฟสตีฟอย่ามายุ่งสตีฟ ทำไมมีแต่ตัวดำๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย สตีฟตายแน่เลย สตีฟตายแน่เลย จะฆ่ามันกูจะฆ่ามันเองกูจะฆ่ามันเองกูจะฆ่ามันเอง มันตีมันตีรัวมากมันตีรัวมากนะครับไอ้ตีรัวชิบหายมันใช้เป้าวะเนี่ย อย่า ยอมแพ้แล้วอย่ามึงก็ยังไล่ฆ่ากูน้อยสัตว์ไม่รู้เรื่องความพยายามเฮีย ล้มเลิกความพยายามซะ จุกไอ้ไอ้สจุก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 เออจุกกันนะจุก จุกจุกนะฮะจุกจุกได้ไหมไม่ได้เอ้ยได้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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูตาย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 ตายตาย โอเค โอเคเข้าเซิร์ฟใหม่กันนะครับผมได้มีเซิร์ฟเยอะมากซึ่ง ผมผมจะเอาเซิร์ฟนี้ไปแจกนะฮะ แจกในใต้คอมเมนต์นะฮะ ใครมาทันก็เอาไปเลยนะฮะ โอเค ผมคิดว่ามัน entertain น่าเบื่อมากเลยนะผมเนี่ยเออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  เอาใหม่ดิ มีโอเค โอเคได้แล้วนะแล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ โอเค คุณรอมันก่อนนะครับซึ่งเซิร์ฟไหนวะเออเซิร์ฟ วี พี ครับนะแล้วก็เซิร์ฟ นี่ก็โอเคโอเคโอเค ฮ่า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 โอเค เซิร์ฟนี้คนก็เล่นอยู่นะซึ่งบ้านผมฝนตกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สาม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  ดีเจดีเจ โอเคนะครับโอ้อันนี้เซิร์ฟดีแล้วนะเซิร์ฟดี ผมรู้ได้ไงว่าเป็นเซิร์ฟดีเพราะผมเดามั่วนะ โอเค เซิร์ฟนี้ โอ้ไม่นะฟ้าร้องด้วยเหรอ อืม โอเค โอเค เดี๋ยว อันนี้พีพีอันนี้เบสบอยเฮีย เออ เบสบอลเบสบอลเบสบอล โอเค ห้าศูนย์ใช่ไหม ห้าศูนย์ใช่ไหม F F F เออ my gosh โอเคเซิร์ฟอันนี้คนเล่นก็อ่ะช่างมันเถอะ โอ้ my god อ่าหกโอเคนะมีหกเซิร์ฟนะฮะซึ่งผมจะแจกให้นะครับแล้วก็ลาก่อนนะซึ่งฝนตกแล้วนะครับผมไป